พี่น้องนึ่งโดนเติบเลยได้นี่นะ นะ <laughs> ออกอายทวนๆเฮาที่อันนี้ ผัก อันดังขม สบายดีพี่น้องอยู่กับช่องกินเที่ยวกับสาวลาวกินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์สาวลาวมา ปลาบัดนี้ <laughs> กินกบแล้วกินปลา ได้ปลาบูมาพี่น้องนี่ ปลาบู สามตัว เราจะมานึ่ง นึ่งปลาบู อันนี้ ซื้อน้ำเพิ่นดอก บ่ได้มาบ่ได้ไปหาเอง ซื้อเอา เพิ่นว่ามักแล้วแต่ว่าเราก็บ่คักใจอยากมักอีก <laughs> ตำหัวสิงไคมาเผ็ดใส่นี่พี่น้องได้อันผักดังขมมาพร้อม เริ่มมีแล้วแกงใส่ปลาค่อเด้เนาะคือสิแซ่บ อ่อนๆจ้ะ กินกับก้อยกุ้งนี่สุดยอดเลยเด้นี่ค่ะกินดิบนี่แซ่บๆพี่น้องเอ้ยขมอำลำแบบ หอมๆ แต่เดี๋ยวจะเอามานึ่งใส่ปลาแล้วก็กินกับแจ่วมะกอกเนาะเฮาสิตำแจ่วมะกอก เริ่มมีแล้ว อันนี้ซื้อนำเพิ่นดอกเขาไปเก็บอยู่อ่าน้ำห้วยน้ำหนองที่มันแห้งลงแล้วหั้นนะ เออน้ำทุ่งนาบ่ทันได้เกิดเทื่อเฮายังบ่ทันได้เกี่ยวข้าวออก มา มักปลาอีกตำหัวสิไคมะเผ็ดใส่ก่อน บ่มีฮอดผักนึ่งปลาก็ได้ <laughs> บ่ได้ไปตลาดอันนี้ละซื้อมาไว้ได้มื้อสองมื้อแล้วหั้นนะ คร้านออกไปตลาดก็เลยนะเอากินแค่นี้แหละเนาะ อากาศมันครึ้มพี่น้องฝนรินได้มื้อเช้านี่นะ ทางอื่นตกอยู่บ่พี่น้องเอ้ย ฝนพิลึกแท้เนาะปีนี้เนาะ ยามหนาวยังน้ำท่วมอยู่หม้องๆน่ะเป้าโพดอีหลีปีนี้นะ โพด คัก ดินดำน้ำซุ่มบ่แท้ว่ะ โอ้ขี้มูกไหลอยู่ <laughs> เป็นหวัดก็ยังว่าบ่เซาจักเทื่อเป็นหวัดเนี่ยตื่นมาเนี่ยอาจามฟิตๆแล้ว เป็นคือแบบลักษณะคือเราแพ้อากาศนะพี่น้อง ต้องได้กินยาแก้แพ้กินอิหยังจั่งซี้ล่ะ มันแพ้อากาศ ตั้งแต่พู้ บ่แม่น เป็นกะด้อยขี้ฝุ่นแล้วบ่มักสมัครขี้ฝุ่นไปบ้านนั้นเอื้อย <laughs> ขี้ฝุ่นหลายแรงบ้านอันนั้นมันก็เลยแบบเป็นหวัดมาแต่พู้นแหละขี้ฝุ่นเข้าดังมันก็เลย กลายเป็นเรื้อรังไปเลยบ่เซาเลยแหม ยามใดก็จามอยู่สาวเพียวนะ มา เพิ่นอันมักแล้วแต่เฮาก็บ่คักใจย้านมันจาง ก็เลยปรุงเพิ่ม นี่ ใส่ แป้งนัวเพิ่ม เพื่อมัน อันน้ำมันนัวมันย้อยออกพี่น้อง มันก็เลยแบบปรุงให้มันเข้มข้นไง เข้มข้นหลายเค็มสุดแล้วเนาะ <laughs> เขาก็ปรุงเฮาก็ปรุง <laughs> นึ่งมันมักจางปลานะ บางคนก็บอกว่าเอากระซามนี่ลงไปอันนั้นเลยบางเทื่อก็ห้องเอา เอาจานห้องบ่ เอาน้ำนัวมัน แต่สาวเพียวบ่มัก น้ำนัวย่านมันคาว ก็เลยบ่ได้ห้องนะ เพราะก็มีคนบอกมาเนาะ สาวเพียวก็เลย บ่ได้ห้อง เพราะว่าสาวเพียวบ่มักอันย่านมันคาว น้ำ น้ำเพิ่นว่าน้ำนัว แต่ว่าสาวเพียวย่านมันคาว มาพี่น้อง ใส่ปลาลงไป เนื้อมันนี่หลายสุดปลาบู แซ่บพร้อม เอามาโปะก่อน ผักขะแยงกับผักนางตู้พี่น้องเลย โปะไว้ นี่ มาพี่น้องตำเจียวมะกอกวันนี้ หอมป้อม อุ้ยแต่ฟงเข้าตา พริกป่น แป้งนัว มะกอก เอ้า มีด <laughs> บ่คมนะ พริก แตกตอนก่อนพี่น้องเลย ตัวนึงกับน้ำ อ่ะ บ่ลืมปลาแดกขวดเนาะ ปลาแดกขวดช่วยให้นัว น้ำปลา แจ่วเฮา เป็นหยัง แจ่วมะกอก อุ้ย ตำแจ่วขายซะบ่ คือแซ่บแท้เนาะ เฮ็ดหยังก็แซ่บแท้เนาะ มันใหญ่เพียว บ่มีไผย่องก็ย่องเอาเจ้าของบ่เด้อ มีอัน ผู้หนึ่งบอกว่า ย่องแต่เจ้าของว่าหมานหมานน่ะนะ เอ้า ก็หมานอีหลีเนาะ บ่ บ่หมานน่ะ ไผสิว่าหมานเดี๋ยวนี้ ก็หมานอีหลีเนาะ มันก็จั่งย่อง คนหมานนะ <laughs> โอ้ แซ่บหลายแจ่ว แซ่บแฮงแจ่วนี่ พี่น้อง นึ่งโดนเติบเลยได้นี่นะ นะ ปาด <laughs> ออกอายทวนๆ เฮาที่อันนี้ ผัก อันด่างขม ลงไปนึ่งนำ แล้วเอาไว้กินดิบนำ นึ่งบ่ต้องโดดนะผัก อันนี้มันเปื่อยไว เดี๋ยวเราปิดฝาแป๊บเดียวก็ปรุงได้แล้ว ป้าหอมขนาดนึ่งปลาบู่ ผักก็ได้มีเท่านี้แหละ สักครู่ มา เออเออฮอต ผักอันนี้พอดียุบซำนี้ละแซ่บ โดนหลายเปื่อย อืมหอมผักผักอันนี้ แกงใส่ปลาโคซดน้ำโกโก้คือสิขมอำลำ ว้าบักกันหลายหนึ่งคือยุบเดียว <laughs> มันยุบลงแล้วน้อยเดียวนะ เบี้ยน้อยกระโดดเลย ทันฮอดยามมัน โอ้ยเละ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 ปลาบูของค่อย โอ้ หันหลุดแหละ มาเด้อพี่น้องนึ่งปลาบู่กับนึ่งผักขี้ขม มาเด้อพี่น้องปลาบู่เนื้อหลายๆ อืม อืมเนื้อหวานครับ สุดยอดเมนูนี้ปลาบู่ก็บ่ได้ว่าหากินง่ายๆแต่โดนเห็นเทื่อหนึ่งเขาเอามาขายนะ หากินยาก ถ้าไปใกล้เขื่อนก็จะได้กิน หลายอยู่ปลาบู่ อืม แจ่วมะกอก ผักด่างขม แบบสด กับก้อยกุ้งนี่ เข้ากันน้ำลำ อันนี้แบบนึ่ง แกงใส่ปลาข้อสดน้ำก็จะขมอำลำเนาะ มาพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศกินนำกันทุกผู้ทุกคนเลย ค่ะแล้วมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สบายดี